เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 2 ธันวาคม 2557 สำนักสงฆ์เขาน้อย ตำบลหนองสโหน จังหวัดตราด ได้จัดพิธีบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 โดยมีท่านพระครูสุพจน์วรคุณ เจ้าอาวาสวัดห้วงพัฒนา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการเปิดบวชในครั้งนี้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2557 โดยมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม สำนักสงฆ์เขาน้อย เป็นสำนักสงฆ์ที่มีความเงียบสงบ และร่มเย็น เป็นที่นิยมมากสำหรับผู้ที่ตั้งใจมาปฏิบัติธรรม ซึ่งสำนักสงฆ์เขาน้อยได้จัดกิจกรรมบุญ เพื่อดึงคนเข้าวัดปฏิบัติธรรมมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในครั้งนี้ก็เปิดการจัดบวชเป็นระยะเวลา 5 วันด้วยกัน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนในพื้นที่และทั่วไปมีกิจกรรมในการสั่งสมความดี เป็นการนำชีวิตตนเองให้เข้าหาธรรมะ เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนางานอย่างเหมาะสม โดยมีกิจกรรมที่ต้องปฏิบัติคือ ศึกษาธรรม สวดมนต์ภาวนา บริหารกาย จิต เก็บอารมณ์ เน้นทำหน้าที่คือการปฏิบัติธรรมและรักษาศีลห้า การบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี เป็นการปฏิบัติตนให้ละกิเลส และใช้ปัญญาเพื่อเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง โดยผู้ที่มาบวชจะต้องเน้นวิถีชีวิตโดยการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา แต่งกายสีขาว เสื้อขาว ผ้าถุงขาว ผู้ที่เข้าร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม จะได้ปฏิบัติและฟังคำสอนทางพระพุทธศาสนา และสามารถนำคำสอนไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างมีสติอีกด้วย